วันนี้ผมกลับมานครนายกอีกครั้งนะครับ กับ บุคคลที่คุ้นเคยครับพี่ดานะครับ
สวัสดีครับ
ดันมาแต่ไม่กัด ใหม่ๆเลย คอกใหญ่ด้วยนะ เสียดายเลย ใหญ่ด้วยนะตัวนี้ ออกไปยัง นี่ไง
สวัสดีตอนเช้าครับผมกับบรรยากาศ แดดโคตรร้อนเลย ตอนนี้เป็นเวลา6โมงนะครับ จะ7โมงแล้ว วันนี้ผมกลับมานครนายกอีกครั้งนะครับ กับ บุคคลที่คุ้นเคยครับพี่ดานะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตะลุยนครนายกนะครับ ในรอบ เกือบ1เดือนได้เลยที่ผมไม่ได้มานะครับ ช่วงนี้ก็ พี่ดาบอกว่าน่าจะเป็น กลางฤดู เข้าสู่ปลายฤดูของปลานาน้ำท่วมของนครนายกแล้วนะครับ เพราะว่า ปลามีให้เล่นตลอดนะครับ แต่คนโคตรเยอะเลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับสองคนกับพี่ดา
ต้องหนีเข้าไปข้างใน
เหรอ
ต้องหนี
เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ วันนี้มากับเซตเดิมเลย นี่เลย แทงออฟฟินครับ87ครับ ยักษ์ฟิน PE 3ครับ วันนี้ยังไม่ได้เซตอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะ วันนี้ก็ไปตะลุยนครนายกกันครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่นครนายกไม่รู้ว่าวันนี้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นไปหาปลาตัวแรกกันก่อนไป ลุยกันเลยดีกว่า
จุดที่เราจะโฟกัสคือร่มนี้นะ ถูกไหม อุ้ย ข้างตรงนี้เหรอ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว หลังกอหญ้าพอดี มันท่วมขึ้นมามันคันนะ น่ากัดมากเลย เป็นทางเดินนะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮียการตามมา ใช่ไหม เห็นแต่เป็นคลื่นน้ำมา ไปไหนแล้ว ดันมาแต่ไม่กัด
โอ้โหหลุด ตัวแรกนะครับตัวแรกของวันด้วย โหไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ กด free spool ส่งให้วิ่งนะแล้วก็สับเน้นๆนะ หลุดตรงข้างหน้าเนี่ย ไปครับไม่เป็นไรเราไปตามกันต่อ ใหม่ๆเลย ข้อใหญ่เลยนะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัว ไป อ่ะตัวแรกครับมาแล้ว กัดใกล้ๆเลยนะผมจะยก เหยื่อขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่เห็นว่ามันกัดดุนะก็เลย หยุดเหยื่อเลยนะแล้วก็เขย่าปลายคันตามดูดไปเลย กัดเต็มๆมายาราบครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3เฮ้ยไปไหน นี่ก่อน โอ้ มันข้าม จากหลอดนะ โอ้โหมันวิ่งออก เสียดายเลย ใหญ่ด้วยนะตัวนี้ ออกไปยัง
นี่ไงนี่ไง อันนี้โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว ผมว่าน่าจะไม่ใช่ตัวนี้หรอกที่ขยับออกนะครับ ไซส์ประมาณ 2-3 ขีด 2 ขีด ไซส์กำลังแดดเดียวเลย โอเคครับตัวที่2ไป โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว ร้อนมากเลยนะครับวันนี้ ไป ตามกันต่อครับ ผมจะมาซ้ำตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ ที่หลุดไปเมื่อเช้านะ หลุดไปตัวใหญ่ด้วย หวังว่ามันจะเรียกเพื่อนมาแทนนะ ไม่ขยับนะ ขาดเลย โอ้โห ดูนะครับลูกหมุนระเบิดเลย กัดจริงๆด้วย โอ้โหเสียดาย โอ้ย ตามต่อครับ สองรอบเลยนะครับตรงนี้ เช้าหลุดนะ รอบสองนี้ขาด ไง โอ้โห น่าจะคนละตัวนะครับ
เขามารอชาร์จเหยื่อเลยนะหลังจากที่ลูกหมุนระเบิดไปนะครับ2 ขีดน่าจะได้มายาลาบครับเต็มคอเลยเดี๋ยวลองย้ำดูอีกครับผมว่ามีอีกนะ ช่องนี้เมื่อเช้าหลุดนะครับ ก่อนหน้านี้ขาดลูกหมุนระเบิด รอบนี้โดนจนได้ครับไปตามกันต่อครับ รถเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ยันไปก็ได้ มาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น2 คนเลยครับขึ้น2 คนเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาจากไหนกัน
บางปางครับ
อ๋อบ้านอยู่ไหน
บางปาง
จะไปไหนกันเนี่ย
กำลังกลับบ้าน
มีตังค์เติมน้ำมันไหม ไหนจะไปเติมตรงไหนได้ อ๋อ เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปนี่เหรอ
พอแล้วครับเนี่ยครับ
โอเค ได้นะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับเราแวะกินข้าวกันที่ ร้านดังนะครับร้านยอดฮิตของนักตกปลานะหน้าวัดจันเรืองนะครับร้านลุงต่อนะ ก็ผลสรุปก็คือผมได้3 ตัวนะครับพี่ดาได้4 ตัวนะครับวันนี้ก็ ร้อนครับไม่ไหววนแดดแรงมากเลยดูดิ ผมต้องขับรถกลับห้องอีกประมาณ60 กิโลนะครับ จากนครนายกกับฉะเชิงเทรานะครับ โอเคครับทริปนี้ก็เซตเดิมครับที่ทุกคนถามถึงแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนร้อนไม่ไหวขอตัวขับรถกลับก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ